มาค่ะ บ่ไปไสไกลเด้อค่ะ อยู่แถวนี้เอง ข้างๆ บ้านดิฉันเอง สารพัดพืชพันธุ์อาหาร นี่ไงคะ ของเด็ดอยู่ตรงนี้ กุมารทอง งวดที่แล้ว 15 16 เต็มๆ เลยค่ะ งวดนี้ใครอยากได้ ตามชมในคลิปให้จบกันนะคะ มีใบมะกรูด มีหมากพลู มีต้นหมากต้นพลู มีครบเลยค่ะ อันนี้ลำไย กำลังจะได้กิน นี่ค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะ นี่ก็คือว่านมหาเสน่ห์ค่ะ เว้าไทยแหน่ เว้าลาวแหน่เนาะค่ะ ผู้ใดพอมีพื้นที่ก็ลองปลูกข่าเด้อค่ะ ข่านี่ก็ได้ราคาดี กะว่าปีหน้าน่าจะได้ขายแล้ว นู่นค่ะ มีบักพร้าวน้ำหอมนำค่ะ ปลูกไว้ได้กินหลายปีแล้ว มะละกอกำลังจะ อ้าว มีแล้วหนึ่งลูก นี่ค่ะ กระชงกระชายมีหมดเลยค่ะ ข้างบ้าน แล้วก็หมากอันนี้นะคะ ชอบกินมาก กระเพรา โอ้ย เพิ่น เนี่ยค่ะ แซ่บเลยค่ะ หมากอันนี้ อันนี้เพิ่นจะวายแล้ว สวนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เอาไว้แกงหน่อไม้ มันชื่อหยังก่อเนาะ จำชื่อมันบ่ค่อยได้ค่ะ บรรยากาศดีหลายหลายค่ะ แถวบ้าน นี่ ชะอม ชะอม หรือผักขะนั่นเอง นี่ขมิ้น ข่า อันนี้หมาค่ะ ชื่อนางขนุนค่ะ เฝ้าบ้านดีดีค่ะ เฝ้าบ้านดีดี ขนุนยิ้มแด่ ขนุน ขนุน ขนุนยิ้มดูลูก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ตอนนี้หน้าฝนนะคะ อิหยังก็เขียวขจีไปเบิด เขียวจนดูรกเลยอะค่ะ ต้นไม้ต้นไหนกำลังใหญ่เนาะ อันนี้กุมารทองเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้า น่าจะเป็นคืนนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะลงให้ในคลิปนะคะ สำหรับตัวเลขของวันที่ 16 กรกฎาคม มาติดตามกันเด้อค่ะ เราจะรวยไปด้วยกัน แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ติดตามคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะมาบอกตัวเลขกันจ้า สวัสดีค่ะ